มา วันนี้ผัดเผ็ดปลาช่อนนาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ผัดเผ็ดปลาช่อนนา ครับ นาคุกกี้ เดี๋ยวตอนนี้เราใส่ใบยี่หร่า ดูที่ว่าจะเอาใบยี่หร่าที่ไหนมา ใบยี่หร่าก็อยู่ข้างครัวเราเนี่ย เนี่ย ปลูกไว้เยอะแยะ เนี่ย กำลังงามเลยใบยี่หร่า นี่ พุ่มใหญ่ๆ สวยๆ นี่ นี่กะเพราข้างบ้านเราเก็บได้เลย ยี่หร่าหอมมาก นี่เยอะแยะ นี่ปลูกไว้ข้างครัว นี่ยี่หร่าข้างบ้านเราใส่ลงไป ผัดเผ็ดปลาช่อนนาวันนี้ ครับน้อง ผัดเผ็ดปลาช่อนนา น้ำขลุกขลิก ไปเสิร์ฟเลย